สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับของบทที่หกนะของเศษส่วนซึ่งก็คือหัวข้อของโจทย์ปัญหานั่นเองนะครับตัวหัวข้อเนี่ยมันก็จะไม่ต่างกับโจทย์ปัญหาในหัวในบทก่อนหน้าที่ผ่านๆมานะครับ มันมีความคล้ายกันนะครับเวลาน้องๆคิดนะการบวกการลบนะครับแต่แค่มันทำในวิธีของเศษส่วนแล้วก็ใช้ สมบัติของเศษส่วนที่เราเรียนไปในหัวข้อก่อนหน้านี้แค่นั้นเองนะครับ หลักการของ การทำโจทย์ปัญหานะครับเหมือนเดิมวิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้ออกและก็ลองวาดรูปแสดงวิธีคิด ทำให้กลายมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ใช่ไหมครับแล้วค่อยแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบนะครับ อ่าพี่หมูโน้ตไว้นะยิ่งฝึกคิดยิ่งฝึกทำโจทย์หลากหลายรูปแบบน้องๆก็จะยิ่งเก่งขึ้นแล้วก็คิดวิเคราะห์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหาอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูหน้าถัดไปกันดีกว่า นะครับเริ่มที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับจงแก้โจทย์ปัญหาเพื่อหาคำตอบนะข้อแรกขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมงอ่าอันนี้เป็นจำนวนคละใช่ไหมครับและใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะมากกว่าวิชาคณิตศาสตร์แปดส่วนยี่สิบชั่วโมงนะครับ ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมงโอเค อ่าอย่างแรกเลยนะครับต้องแสดงวิธีคิดใช่ไหมครับวาดรูปประกอบแล้วจะง่ายเนาะโจทย์บอกมาแล้วใช่ไหมครับว่าขนุนใช้เวลาทำการบ้านคณิตศาสตร์หนึ่งเศษสองส่วนห้านะครับอ่าน้องๆก็ลองวาดรูปดูนะ อ่าพี่หมูก็วาดเป็นแท่งสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ อ่าคณิตใช่ไหมอันนี้ อ่าเรารู้ว่าคณิตทั้งแท่งนี้นะครับคือเวลาที่ใช้ทำการทำการบ้านคณิตเนาะคือหนึ่ง ตรงนี้นะครับ หนึ่งเศษสองส่วนห้าคือส่วนตรงนี้ใช่ไหมทั้งแท่งนี้ อ่าแล้วโจทย์บอกอะไรกับเราอีกครับและใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะมากกว่าคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับดังนั้นแท่งแท่งเวลาของศิลปะต้องมากกว่าถูกไหมครับ อ่าแท่งเวลาของศิลปะนั้นมากกว่าถูกต้องไหมเพราะว่าโจทย์บอกว่าใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะมากกว่าคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับมากกว่าคณิตศาสตร์ อ่าศิลปะเขาบอกว่ามากกว่าคณิตศาสตร์อยู่แปดส่วนยี่สิบใช่ไหมครับดังนั้นแปดส่วนยี่สิบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งแท่งของสีน้ำเงินนะครับเป็นส่วนที่ต่างกันตรงนี้ ใช่ไหมครับอ่าเป็นส่วนที่ต่างกันระหว่างแท่งของศิลปะกับแท่งของคณิตศาสตร์นะน้องๆต้องระวังนะครับดังนั้นตรงแปดส่วนยี่สิบนะครับมันคือส่วนตรงนี้ นะครับน้องมันก็คือส่วนตรงนี้ที่พี่หมู ขีดไว้นะครับตรงนี้ต่างหากนะ อ่าแปดส่วนยี่สิบนะครับคือตรงนี้นั่นเองนะครับดังนั้นมีคำถามครับว่าขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมง ดังนั้นการบ้านวิชาศิลปะคือส่วนตรงไหนครับส่วนที่แรงเงาแท่งสีน้ำเงินตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าดังนั้นเราต้องเอาเลขอะไรมาบวกกันครับเราต้องเอาหนึ่งเศษสองส่วนห้าที่เป็นตรงนี้ใช่ไหมครับมาบวกกับแปดส่วนยี่สิบที่เป็นตรงนี้เราถึงจะได้ แท่งสีน้ำเงินใช่ไหมครับเพราะว่าความยาวแท่งมันคือสองค่านี้บวกกันเนาะ อ่าดังนั้นเราได้วิธีคิดแล้วใช่ไหมครับเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะ อ่าประโยคสัญลักษณ์ คือหนึ่ง เศษสองส่วนห้าบวกกับ แปดส่วนยี่สิบเท่ากับ สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมนี้ก็คือ เวลาในการทำการบ้านวิชาศิลปะเนาะอ่ะเราก็ใช้ ความรู้เรื่องของจำนวนคละใช่ไหมครับการบวกการลบนะครับเศษส่วนเนาะเปลี่ยนจำนวนคละมาเป็นเศษเกินก่อนใช่ไหมครับ อ่าพี่หมูเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินนะ สองเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับ ถ้าน้องจำได้ผลหารคูณตัวหารบวกเศษส่วนด้วยตัวหารใช่ไหมครับ อ่าดังนั้นหนึ่งเศษสองส่วนห้าก็จะได้เป็น เจ็ดส่วนห้าใช่ไหมครับเจ็ดส่วนห้าเรามีส่วน ที่ยังไม่เท่ากันใช่ไหมครับเราจับส่วนห้าให้ไปเท่ากับส่วนยี่สิบเนาะโดยการคูณทั้งเศษและส่วนด้วยสี่ใช่ไหมครับ อ่าคูณทั้งเศษและส่วนด้วยสี่เนาะ จะได้เป็นยี่สิบแปดส่วนยี่สิบแล้วนะครับแล้วน้องๆค่อยเอายี่สิบแปดส่วนยี่สิบไปบวกกับแปดส่วนยี่สิบใช่ไหมครับอ่าดังนั้น อ่าดังนั้น ขนุนใช้ เวลาทำ การบ้าน ศิลปะนะเท่ากับ อ่าเท่ากับยี่สิบแปดส่วนยี่สิบบวกกับ แปดส่วนยี่สิบเท่ากับสามสิบหกส่วนยี่สิบใช่ไหมครับอ่าเราได้คำตอบมาแล้วคือสามสิบหกส่วนยี่สิบนะถ้าน้องๆตอบแบบนี้จริงๆก็คือถูกแล้วนะครับแต่ถ้าตอบตามหลักก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ถ้าเป็นเศษเกินทำอยู่ในรูปของจำนวนคละใช่ไหมอ่าดังนั้นพี่หมูทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับโดยการนำสี่หารทั้งเศษและส่วนได้ใช่ไหมครับเพราะว่าพี่หมูมองแล้วว่าใช้สี่หารทั้งเศษและส่วนได้เลยนะครับ จะได้ประหยัดเวลา ก็จะเหลือเป็นข้างบน สามสิบหกหารสี่เหลือเก้าและข้างล่างยี่สิบหารสี่เหลือห้าใช่ไหมอ่าอันนี้คือต่ำแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเนาะ อ่าเปลี่ยนในรูปจำนวนคละ ก็จะได้เท่าไหร่ครับน้องห้า หนึ่ง ห้าใช่ไหมครับเก้าลบห้าเหลือเศษสี่ส่วนด้วยห้านะครับคำตอบคือ ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะเท่ากับหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าชั่วโมงนะครับอ่าเขียนหน่วยด้วยนะครับ หนึ่งเศษสี่ส่วนห้าชั่วโมง นะครับจบไปแล้วนะข้อที่หนึ่งอ่าเราไปต่อ หน้าถัดไปกัน หน้าถัดไปนะครับข้อที่สองในตู้ปลามีน้ำอยู่หนึ่งส่วนสองของความจุตู้ ถ้าต้องการให้ตู้ปลามีน้ำ เจ็ดส่วนแปดของความจุของตู้จะต้องเติมน้ำอีกเท่าใดของความจุของตู้นะครับอ่าพอเวลาเราอ่านโจทย์มันจะงงๆใช่ไหมอ่าเราวาดรูปเลยนะครับอ่าพี่หมูวาดตู้ปลามาก่อน วาดตู้ปลาสี่เหลี่ยมนะ อ่าเขาบอกว่าอะไรครับในตู้ปลาตอนแรกมีน้ำอยู่หนึ่งส่วนสองนะครับอ่าพี่หมูก็กำหนดให้เส้นนี้นะครับ มีน้ำอยู่หนึ่งส่วนสองคือตรงนี้เนาะ อ่าตรงนี้คือหนึ่งส่วนสองนะครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการให้ตู้ปลามีน้ำเจ็ดส่วนแปดของความจุตู้จะต้องเติมน้ำอีกเท่าใดแสดงว่าเจ็ดส่วนแปดนั้นสูงกว่าหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับเราถึงต้องจะต้องเติมน้ำเข้าไปอีกใช่ไหมอ่าดังนั้นพี่หมูให้เจ็ดส่วนแปด ตรงนี้คือ ส่วนของความสูงเนาะ อ่าส่วนของความสูงนะครับ ถ้าต้องการให้ตู้ปลามีน้ำเจ็ดส่วนแปดดังนั้นเจ็ดส่วนแปดสูงกว่าหนึ่งส่วนสองอ่าตรงนี้คือเจ็ดส่วนแปดใช่ไหมครับ อ่าเจ็ดส่วนแปดเขาก็จะถามว่าส่วนที่ต้องเติมอ่าพี่มูถามก่อนว่าส่วนที่ต้องเติมคือส่วนไหนครับคือส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะตอนแรกเรามีหนึ่งส่วนสองแล้วใช่ไหมเราแค่ต้องเติมส่วนนี้เข้าไปใช่ไหมครับเราถึงจะมีความสูงเท่ากับ เจ็ดส่วนแปดตามที่โจทย์ต้องการโอเคเนาะอ่าดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราจะได้ว่า สัญลักษณ์ นะครับจะได้ว่าเจ็ดส่วน แปดใช่ไหมครับลบกับหนึ่งส่วนสองเท่ากับ สี่เหลี่ยมเนาะอ่าเจ็ดส่วนแปดลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับอ่าข้อนี้ไม่ยากมากนะเปลี่ยนเลยตัวหนึ่งส่วนสองนะครับให้ส่วนสองเท่ากับส่วนแปดเนาะ อ่าพี่หมูก็จะ ดึงตัวส่วนสองลงมาตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่งส่วนสองก็ต้องคูณ ทั้งเศษและส่วนด้วยสี่ใช่ไหมครับก็จะได้เป็นสี่ส่วนแปดนะครับอ่าดังนั้นหนึ่งส่วนสองจริงๆก็คือสี่ส่วนแปดเนาะอ่าพี่หมูเขียนตอบได้เลย อ่าดังนั้น อ่าจะต้อง เติมน้ำ อีก เจ็ดส่วนแปดลบกับ สี่ส่วนแปดเท่ากับ สามส่วนแปดโอเคไหมครับจะต้องเติมน้ำอีกสามส่วนแปดของ ความจุ ตู้โอเคไหมครับนี่คือคำตอบนะต้องเติมน้ำอีกสามส่วนแปดของความจุตู้นะครับจะทำให้ มีน้ำเจ็ดส่วนแปดของความจุตู้ตามที่ โจทย์ต้องการโอเคนะครับ จบไปแล้วข้อสองเราไปหน้าถัดไปกัน ข้อสามข้อสามนะครับโจทย์บอกว่าแม่ใช้เกลือป่นไปสองส่วนเก้าขวดนะครับทำให้เหลือเกลือป่นหนึ่งส่วนสามขวดเดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเท่าใดนะครับเกลือป่นก็วาดขวดเหมือนเดิมคล้ายๆตู้ปลาเลยนะครับหมูวาดเหมือนกันเลยนะ อ่าตอนแรกนะครับ เขาบอกว่าแม่ใช้ไปสองส่วนเก้าขวดใช่ไหมเหลือหนึ่งส่วนสามอ่าแสดงว่า ตอนแรกสุดนะครับ ตอนแรกสุดใช่ไหมครับอ่าเราวาดหนึ่งส่วนสามขวดก่อนส่วนที่เหลือนะอ่าที่ที่เกลือเหลืออยู่ก่อน อ่าเกลือเหลืออยู่ก่อน นะครับพี่หมูให้เป็นสีน้ำเงินนะครับอ่าอันเนี้ยเกลือยังเหลือนะ ตอนสุดท้ายเลยนะครับเหลืออยู่หนึ่งส่วนสามตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าหนึ่งส่วนสาม แล้วก็เขาบอกว่าส่วนที่แม่ใช้เกลือป่นไปนะครับ พี่หมูให้เป็นสีแดงนะครับ อ่าตอนแรกมันก็จะมีขีดเท่านี้ใช่ไหมครับอ่าส่วนที่แม่ใช้แม่ใช้ไปตรงนี้ใช่ไหมครับจึงทำให้เหลือก้นขวดที่เป็นหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับอ่าหนึ่งส่วนสามนะอ่าตรงนั้นตรงส่วนที่พี่หมูแรงเงาสีแดงนะครับคือส่วนที่แม่ใช้เกลือป่นไปโอเคไหมครับอ่าน้องๆเห็นภาพเนาะน้องเห็นภาพนะครับ สองส่วนเก้าดังนั้น เดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเท่าไหร่ครับน้องก็ต้องเป็นส่วนของที่แม่ใช้บวกกับส่วนที่เหลือใช่ไหมครับตรงนี้เนาะ อ่าส่วนที่แม่ใช้ไปนะครับบวกกับส่วนที่เกลือเหลืออยู่นะครับจึงเป็นส่วนที่มีเกลือทั้งหมดใช่ไหมครับตอนแรกที่ขวดมีอ่า ดังนั้นเราก็ได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ ก็จะเป็นสองส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วนสามเท่ากับ สี่เหลี่ยมใช่ไหมอ่าข้อนี้ก็คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยนะครับแต่เป็นการบวกนะครับคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยเราเปลี่ยนหนึ่งส่วนสามได้เนาะ อ่าหนึ่งส่วนสามคูณ ด้วยสามทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับเพื่อเปลี่ยนส่วนให้เป็นเก้านะครับ จากหนึ่งส่วนสามจะได้เป็นสามส่วนเก้าเนาะอ่าดังนั้นเรามาเขียนคำตอบได้เลยนะครับดังนั้น เดิม ในขวด มีเกลือ ป่นใช่ไหมครับคือสองส่วนเก้าบวก สามส่วนเก้าเท่ากับห้าส่วนเก้า อ่าโอเคไหม ดังนั้นนะครับคำตอบนี้ก็คือเดิม เดิมนะครับในขวดนี้มีเกลือป่นห้าส่วนเก้าขวด นะครับห้าส่วนเก้าขวด อ่าถ้ามีเก้าส่วนเก้าขวดก็คือมีเกลือเต็มขวดน้องๆโอเคไหมอันนี้ยังจำได้ใช่ไหมครับอ่าแต่ตอนแรกเกลือมีแค่ห้าส่วนเก้าขวด อ่ะจบไปแล้วข้อสามนะครับอ่ะไปหน้าถัดไปข้อสี่ ข้อสี่โจทย์บอกว่าแคนเดินออกกำลังกายวันแรกนะครับได้สองเศษเก้าส่วนสิบอ่ารอบนี้โจทย์เขามาในรูปของจำนวนคละนะไม่ใช่เศษส่วนแล้วซึ่งมากกว่าเดินวันที่สองอยู่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตร วันที่สองแคนเดินได้ระยะทางเท่าใดนะครับอ่าข้อนี้พี่หมูเขียนเป็น เป็นแท่งนะก็จะง่ายใช่ไหมครับอ่าเขียนแท่งแล้วกัน อ่าเป็นตัวบอกระยะที่แคนเดินนะ อันนี้วันแรกใช่ไหมครับ อ่าพี่หมูให้เป็นสีแดงนะวันแรกเดินไป สองเศษเก้าส่วนสิบก็คือทางแท่งนี้นะครับอ่าสองเศษเก้าส่วนสิบที่แคนเดินใช่ไหมครับอ่าวันที่สองพี่หมูใช้เป็นสีน้ำเงินนะ ซึ่งเขาบอกว่าวันแรกนะครับเดินมากกว่า วันที่สองใช่ไหมครับ อ่าแสดงว่าวันแรกเดินมากกว่าวันที่สองอ่าเราเขียนแท่งที่สอง ต้องน้อยกว่าสีแดงใช่ไหมอ่าดังนั้นแท่งสีน้ำเงินที่เราเขียนเป็นวันที่สองต้องน้อยกว่านะครับ อ่ามากกว่าอยู่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าส่วนตรงนี้ นี่ที่เขาบอกนะครับ เพราะเขาบอกว่าเดินมากกว่าอยู่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมอ่ามันก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนที่ต่างกัน อ่าส่วนที่ต่างกัน ดังนั้นถ้าน้องๆอยากรู้ส่วนที่แรงเงาแท่งสีน้ำเงินใช่ไหมครับตามที่โจทย์ต้องการใช่ไหมโจทย์ถามว่าวันที่สองแคนเดินได้ระยะทางเท่าใดนะครับเราอยากรู้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอา แท่งสีแดงของวันแรกใช่ไหมครับลบออกกับส่วนที่มากกว่านะครับเราก็จะได้ส่วนที่ แรงเงาสีน้ำเงินซึ่งก็คือแคนเดินวันที่สองอ่าตามที่โจทย์ต้องการ อ่าดังนั้นเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว อ่าประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สองเศษเก้าส่วนสิบนะครับลบออกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับ สี่เหลี่ยม อ่ารอบนี้เป็นจำนวนคละใช่ไหมครับจากที่หัวข้อที่แล้วที่เราเรียนกันมานะครับเจอจำนวนคละเราต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินทั้งคู่เลย สองเศษเก้าส่วนสิบจะได้เท่ากับ ผลหารคูณตัวหารบวกเศษส่วนด้วย ตัวหารใช่ไหมครับดังนั้นทางซ้ายมือจะได้เท่ากับยี่สิบเก้าส่วนสิบเนาะอ่าทางขวามือนะครับ ผลหารคูณตัวหารบวกเศษส่วนด้วยตัวหารใช่ไหมครับ อ่าทางขวามือได้หกส่วนห้า ต้องเปลี่ยน ส่วนให้เป็นสิบใช่ไหมครับโดยการคูณสองทั้งเศษและส่วนนะครับเพื่อที่เราจะได้เอามาลบกัน เท่ากับสิบสองส่วนสิบอ่าเราได้แล้วส่วนเท่ากันเรียบร้อยนะครับอ่าดังนั้นเราไปเขียนคำตอบด้านข้าง ดังนั้น วันที่สอง แคนเดิน ได้ ระยะทางนะครับอ่ายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าส่วนสิบลบสิบสองส่วนสิบเท่ากับ สิบเจ็ดส่วนสิบอ่าสิบเจ็ดส่วนสิบนะครับเป็นอย่างต่ำแล้วแต่เป็นเศษเกินใช่ไหมครับพี่หมูก็จะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะ อ่าได้ว่าสิบ หนึ่ง สิบใช่ไหมครับเศษเหลือเจ็ดใช่ไหม ส่วนด้วยสิบนะครับอ่าดังนั้นคำตอบคือ วันที่สองแคนเดินได้ระยะทางหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบ กิโลเมตรนะครับกิโลเมตร อ่าไปต่อที่ข้อห้านะครับข้อห้า ข้อห้ากิฟวิ่งออกกำลังกายหนึ่งส่วนสองชั่วโมงเดินอีกเจ็ดส่วนสิบสองชั่วโมง กิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าใดโอ้โหข้อนี้ ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดเลย นะตรงไปตรงมามากๆนะครับอันนี้มองแล้วน้องๆอาจจะไม่ต้องใช้วิธีคิดเลยใช่ไหมเพราะว่าวิ่งมาหนึ่ง หนึ่งส่วนสองชั่วโมงเดินอีกเจ็ดส่วนสิบสองกิฟใช้เวลาออกกำลังกายเท่าไหร่ก็คือเอามาบวกกันนั่นเอง อ่าประโยคสัญลักษณ์ อ่าคือหนึ่งส่วนสองบวก เจ็ดส่วนสิบสองเนาะเท่ากับ กล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับอ่าเราเปลี่ยนแค่หนึ่งส่วนสองเนาะโดยการเอาหนึ่งส่วนสอง คูณหกทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ อ่าคูณหกทั้งเศษและส่วนจะเท่ากับหกส่วนสิบสองอ่าดังนั้นเขียนตอบได้เลย ดังนั้นกิฟ ใช้เวลาออก ออกกำลังกายนะครับ ทั้งหมด คือหกส่วนสิบสองบวกเจ็ดส่วนสิบสองเท่ากับสิบสามส่วนสิบสองนะครับอ่าเป็นเศษเกินใช่ไหมครับเศษเกินที่ต่ำแล้วนะเราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้เลยใช่ไหมครับสิบสอง หนึ่ง สิบสองอ่าดังนั้นสิบสามลบสิบสองเหลือเศษหนึ่งแล้วก็ส่วนสิบสองนะครับคำตอบคือกิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองชั่วโมง อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับข้อห้าอ่าข้อสุดท้ายพอดีเลยนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับบทที่หกในเรื่องของเศษส่วนนะสิ่งสำคัญคือน้องๆอย่าลืมพื้นฐานของเศษส่วนนะครับในช่วงแรกๆนะหัวข้อแรกๆค่อนข้างสำคัญเลยนะครับอ่ะแล้ว ในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาขึ้นบทที่เจ็ดกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม หนึ่ง สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย